วันนี้พี่อุ๊บมาในสูทสีดำทองประกายเพชรนะครับ มีทีมข่าวช่อง 8 นะครับ ช่อง True นะครับ แล้วก็ ยูทูบเบอร์เยอะมากเลยครับ
พี่โนบิฝากหน่อยพี่โนบิ
จะได้ยิน
พี่ไมค์พี่โนบิไมค์อยู่ไหน
ประเด็นที่มันเกิดดราม่าเนี่ยมันเกิดการสื่อสารเข้าใจผิดระหว่างลุงกับอุ๊บนะคือวันนั้นอ่ะมันมีการถ่ายงาน ซึ่งตอนถ่ายงานไประยะหนึ่งอ่ะ มันเป็นการพักเบรกซึ่งลุงก็เข้าใจผิดว่า งานมันเสร็จแล้วแต่ความจริงงานมันไม่เสร็จและจังหวะพอดีที่ว่าน้องไอซ์เนี่ยก็ไปหาลุงไม่เจอกันนานทุกคนก็รู้ว่าไอซ์กับลุงก็สนิทกันใช่ไหมทีเนี้ยลุงก็ไปอยู่กับน้องไอซ์จนพี่อุ๊บอ่ะเขาเรียกว่าน้อยใจที่ว่าทำไมลุงอ่ะไม่ให้ความสำคัญกับงานทำไมถึงให้ความสำคัญกับน้องไอซ์มากเกินไปงานมันก็ยังไม่เสร็จ
บอกทำไม
ประมาณเนี้ยซึ่งวันนั้นพี่อุ๊บก็ประจำเดือนที่หมดด้วย โอเค แกไม่ได้กินผู้ชายมาหลายวันใช่ไหมเราก็เข้าใจแกนะว่าคนประจำเดือนหมดแกเป็นวัยทองไงเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้แค่เนี้ย แต่ประเด็นอ่ะ พอมันเกิดเรื่องราวก็มีการโพสต์ที่เราเห็นนะโพสต์น้อยจงน้อยใจโพสต์ต่อว่ากันเนี่ยก็ด้วยอารมณ์ของคนที่โกรธซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเขาเรียกว่าหันหลังคุยกันแต่วันนี้ผมก็จับให้หันหน้าคุยกันไงพอหันหน้าคุยกันปั๊บพี่ปุ๊บเห็นความหล่อของลุงพลปั๊บ อ๋อนี่ครับ มันก็เป็นภาพที่ดีอย่างนี้ แค่เนี้ย เข้าใจแล้วก็คือรักกันเหมือนเดิมและผมก็ขอร้องทุกคนว่าขอให้ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนและขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายอย่าให้มันเกิดขึ้นกับทุกคนอีกเลย
ลุงพลเป็นไงบ้างคะพอได้เคลียร์ใจกับพี่แล้ว
ก็สบายใจครับเพราะว่าบ้านกกอกกรุงเทพมันไกลกัน ก็เห็นแต่ นั่งคุยอยู่คนเดียวกับคุณชาไทยบ้างแล้วก็ดูข่าวแล้วก็ คิดว่า น่าจะมีโอกาสสักวันนึงเข้ากรุงเทพน่าจะมีโอกาสได้คุยกันแล้ววันนี้ เมื่อวานก็ได้ไปถ่ายMV เพลงลูกกระหังอยู่ที่เพชรบุรีกับหมอปลาคือเมื่อวานก็ถ่ายทำตรงนี้ก็เลยได้เข้ามา
ลุงพลคะถามนิดนึงว่าตอนที่แบบ การแบบไป cancel งานไปอะไรงานทั้งหมดมันเกิดจากอะไรมันน้อยใจอะไร
ผมไม่ได้ cancel คำว่าที่บอกว่าผมเทงาน
นักข่าวช่องทรู
แต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครนะ
นั่งอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แต่คำว่าเทงานผมรู้อยู่วันนั้นผมบอกอยู่ว่าคือเพื่อความสบายใจเนาะเพื่อความสบายใจของฝ่ายผมขอเบรกงานไว้ก่อนได้ไหมคือเราคุยกันไม่เข้าใจกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนเข้าใจกันก่อน แล้วค่อยว่ากันต่อ ผมเราเทงานแต่เขาไม่เข้าใจว่าผมเทงาน
ช่องพี่เสือไม่มีไมค์นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงตอนแถลงข่าวนะครับ
หนังคือว่า งานจากอนาคตข้างหน้าก็ให้โอกาสให้เราก็ค่อยคุยกันใหม่
ทุกคนอาจจะได้ดู
แต่ว่างานจาก
ไลฟ์สดการแถลงข่าวไปแล้วเนาะพี่เสือถ่ายบรรยากาศรอบๆรวมๆให้ดูแล้วกันเนาะ
ก็เป็นงานที่ต่างเรื่อง เพราะว่าเป็นงานที่ว่าผมแต่งานการที่เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ต้องงานนี้
ตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะ
ก็เข้าใจแล้วครับคนเรา มันอยู่คนละฟากฟ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับนอกจากเจอหน้ากันแล้วคุยกัน
ถามว่าสนิทกันเหมือนเดิมไหมคะ
ผมคิดว่ามันก็ คงจะมีหน่อยๆนะ
ขออนุญาตเลยครับ
งานจะ <laughs>
ก็ก็ ที่คนนี้คือเรารักน้องคนเราทุกคนนะครับทุกคนที่ เราไปกกอกเรามีความรู้สึกว่าที่เจ้าบ้านเป็นป้าแตนอย่าง บริสุทธิ์ใจเลยไปเปิดตู้เย็นแล้วเขาจะให้นอนเตียงลุกเดียวเตียงกับเขาบอกนอนไม่ได้ก็นอนไม่ได้ไปแต่งตัวก็แต่งในบ้านเขาทุกคนน่ารักมากก็ประทับใจก็คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็อย่างที่บอกว่าเกิดจากการเข้าใจผิดนะเมื่อ น้องผิดน้องขอโทษเมื่อพี่อุ้มผิดพี่ขอโทษเพราะว่าบางครั้งเราก็แรงกินอยู่เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่ใต้พื้นฐานที่ของความจริงที่บอกว่าการที่เราจะมีการขอโทษวันนี้ต้องมีความเข้าใจรักกันนะ
ดูบรรยากาศแทนนะครับ
ใจคน
ทุกคนคงจะได้ดู
ไป ไม่ได้นะมันต้องมีคนรักคนเกลียดยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับเพราะว่ามันเยอะแล้วก็คิดว่าใจครั้งนี้ก็คือความดีแต่ใจพี่นะที่รักทุกคนรักยูทูบเบอร์ทุกคนรักนักข่าวทุกคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากจนวันนี้เราก็คิดว่าการโควิดปีแล้วการให้ที่ดีที่สุดของเราคือการให้อภัยดีที่สุดเรามีความสุขมากเพราะว่าชีวิตเราจะอยู่วัน100
ไลฟ์สดงานแถลงข่าวไปแล้วเนาะ
ปีพูดตรงว่าร้องไห้คิดถึงเขาพูดจะไม่ตอแหลเลยแล้วก็กล้าสาบานด้วยมันเกิดที่จากความจริงใจและเราจะเอาตรงนี้เป็นบทเรียนและดำเนินชีวิตต่อไปที่มันยิ่งใหญ่ที่มันมั่นคงเพราะว่าคนที่เคยบูลลี่เราถูกเราก็จะต้องมอง เราอยากให้ทุกคนพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์คนพิสูจน์ว่าเราจะต้องก้าวไปต่อไปนะครับ
ขออนุญาตถามว่าก่อนหน้านี้ลุงพลบอกว่าขอโทษกันให้อภัยกันได้แต่คุณก็กลับมาร่วมงานกันอีกณตอนนี้พอหลังจากที่มีการเคลียร์กันแล้วทำงานร่วมกันได้
ก็ คือตัว
ให้เขาดูภาพก่อน
ก็ อย่างที่บอกว่าตัวพี่อุ๊บเองเป็นคนที่มีเหตุผลไม่ใช่แก่กระโหลกกะลาไก่กาปลากระป๋องนะครับเมื่อผู้ใหญ่ผิดผู้ใหญ่ก็ขอโทษได้เราก็ขอโทษน้องๆว่าเราก็อาจจะใช้วาจาด้วยการโพสต์ด้วยการอะไรประมาณนี้แอดมินก็โอเคตักเตือนไปแล้วเพราะว่าเกิดจากการที่ เราไม่ได้คุยกันส่วนเรื่องงานนะพี่ก็เป็นมือ professional อยู่แล้วแต่เราไม่ cancel งานเรายังดำเนินการต่อไปงานมี10งานแต่เราไม่ได้เซ็นสัญญาเพราะว่าเรามันด้วยใจเหมือนพี่เหมือนน้องเราทำงานด้วยความรู้สึกที่ดีงามเพราะว่าทำงานบางที61 ปีบางทีไม่ได้เซ็นสัญญานะบางทีเจ้าภาพไม่เคยรู้จักกันแต่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยโอนมาเป๊ะตรงเวลาบางทีไม่เคยเจอเจ้าภาพเลยที่เป็นผู้จัดการดูแลดาราใหญ่ๆก็บอกว่าเรื่องงานถ้าเกิดเจ้าภาพจะต้องการคุยกับพี่อุ๊บทีหนึ่งของก็แต่พี่อุ๊บไปเพราะว่าเรายังมีค้างคากันอีกหลายงานเพราะว่าเราต้องแยกแยะงานเรื่องส่วนตัวแล้วเราก็ต้องก้าวเดินไปด้วยกันเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้งานเสียหายไม่ได้มีอาชีพต้องทำงานนะครับวันนี้ก็ถึงบอกว่า ฟ้าฝนมันพัดมาเมฆหมอกร้ายมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปพัน ท้องฟ้าสว่างไสวมันก็เกิดมิติใหม่ของการที่เข้าใจกันร่วมงานกันเหมือนเดิมและ บางคนที่ไม่เข้าใจก็บอกเอ้ยมึงสร้างภาพหรือเปล่ามึงตอแหลตอหลดตดใต้น้ำหรือเปล่าที่อยากให้ดูระยะยาวต้องขอบคุณทุกคนที่